ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2537 โดยใช้อาคารร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองวัวซอ เป็นที่ตั้งสำนักงาน ตั้งอยู่บนถนนหนองวัวซออูบมุง ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41220 ภายใต้การบริหารงานของนางพวงเพชร ชมมี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ประวัติอำเภอหนองวัวซอ ตั้งเป็นอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช 2517 มีพื้นที่ 702.955 ตารางกิโลเมตร สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มและลาดเชิงเขา มีภูเขาล้อมรอบสามด้าน ป่าไม้เบญจพรรณอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของลำน้ำห้วยหลวง อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอกุดจับ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเมืองอุดรธานีและอำเภอหนองแสง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอโนนสะอาดและอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู การปกครองแบ่งออกเป็น 8 ตำบล 78 หมู่บ้าน ดังนี้ ตำบลหนองอ้อ จำนวน 11 หมู่บ้าน ตำบลโนนหวาย จำนวน 10 หมู่บ้าน ตำบลอูบมุง จำนวน 10 หมู่บ้าน ตำบลกุดหมากไฟ จำนวน 11 หมู่บ้าน ตำบลหมากย่า จำนวน 10 หมู่บ้าน ตำบลหนองวัวซอ 8 หมู่บ้าน ตำบลหนองบัวบาน จำนวน 9 หมู่บ้าน ตำบลน้ำพ่น จำนวน 9 หมู่บ้าน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอหนองวัวซอ แบ่งออกเป็นเทศบาลตำบลจำนวน 6 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 3 แห่งดังนี้ เทศบาลตำบลหนองวัวซอ เทศบาลตำบลภูผาแดง เทศบาลตำบลอูบมุง เทศบาลตำบลโนนหวาย เทศบาลตำบลหนองบัวบาน เทศบาลตำบลกุดหมากไฟ มีองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 3 แห่งดังนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหมากย่า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อ และองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพ่น กศน.อำเภอหนองวัวซอ มีบุคลากรดังต่อไปนี้ ข้าราชการผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการแบ่งเป็น ครูอาสาสมัครจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 17 คน พนักงานจ้างเหมาบริการแบ่งเป็น ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 5 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 2 คน นักวิชาการศึกษาจำนวน 3 คน พนักงานบริการจำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 32 คน กศน.ตำบลมีทั้งหมด 8 ตำบล แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มโซนดังนี้ โซนนอก กศน.ตำบลหมากย่า กศน.ตำบลหนองวัวซอ กศน.ตำบลหนองบัวบาน และกศน.ตำบลน้ำพ่น โซนใน กศน.ตำบลหนองอ้อ กศน.ตำบลโนนหวาย กศน.ตำบลอูบมุง และกศน.ตำบลกุดหมากไฟ วิสัยทัศน์ คนหนองวัวซอได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ ทีมงานเด่นเน้นประสานเครือข่าย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ มีการจัดการศึกษา 3 ประเภท คือ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ขอจบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ